ท่านสมาชิกครับก่อนที่จะให้หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบแผนการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศ ตอบคำถามของคณะกรรมาธิการ การเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและ การโทรคมนาคมนั้น ผมจะขออนุญาตต่อที่ประชุมย้อนไปให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ แผนการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศและแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม ตอบคำถามของท่านนิพนธ์นาคสมภพ ผู้แทนคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคที่ยังติดค้างอยู่ก่อนนะครับ ขอเชิญท่านผู้แทนสำนักนายกรัฐมนตรีตอบ ชี้แจงคำถามของท่านนิพนธ์ขอเชิญครับ เชิญครับ
ครับเรียนท่านประธาน วุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ กระผมพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ให้ชี้แจงตอบข้อซักถามกรณีการจัดทำ ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อ ว่าปัจจุบันการดำเนินการอยู่ในขั้นตอนไหนครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเรียนข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่า ตามที่ ท่านนิพนธ์ได้สอบถามแล้วก็ได้ชี้แจงต่อที่ประชุม ว่า คณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร หรือปสส.ได้เคยนำร่างพระราชบัญญัตินี้ไปพิจารณาแล้วรอบหนึ่งนั้นเป็นความจริงครับ ขณะนี้สถานการณ์ล่าสุด อยู่ในกระบวนการที่กรมประชาสัมพันธ์ ได้นำเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ไปที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อนำเข้าสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีในรอบที่3นะครับ ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชนนั้นเนี่ย โดยวัตถุประสงค์หลัก ถ้าเอาภาษาบ้านๆ ก็สามารถชี้แจงได้ว่าเป็นร่างกฎหมายที่ต้องการจะ ดูแลสื่อไม่ให้มีใครมารังแก ในขณะเดียวกันก็ดูแลไม่ให้ใครมารังแกสื่อเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนั้นยังมีการส่งเสริมสนับสนุน ที่จะให้ผู้ที่ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนเนี่ย ได้รับการฝึกอบรม โดยสภาวิชาชีพสื่อมวลชน จะเป็นผู้ให้การสนับสนุน อันนั้นคือสาระสำคัญและวัตถุประสงค์หลักของร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ก่อนหน้าที่ ร่างกฎหมายฉบับนี้จะตกมาอยู่ในมือของกรมประชาสัมพันธ์ ในฐานะฝ่าย เลขาที่จะยกร่างกฎหมายฉบับนี้ ต้องเรียนว่า ได้ผ่านการดำเนินการมาแล้ว หลายช่วงเวลาด้วยกัน ตั้งแต่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.แล้วก็สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ หรือสปท.ซึ่ง ในความพยายามยกร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นก็ปรากฏว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างสำเร็จผล ด้วย มีความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ที่เป็นคนเสนอกฎหมาย กับผู้ที่ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน สื่อมวลชนเองก็มีความวิตกกังวลกลัวว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐจะเข้าไปกำกับดูแล จนทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีเสรีภาพ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ภาครัฐก็มองว่าถ้าปล่อยให้สื่อดำเนินการเอง แล้วพวกคุณจะควบคุมกันได้หรือ ก็จึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้ จนกระทั่ง วันที่ 7 ธันวาคม 2560 ท่านนายกก็ได้ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย ในระยะเร่งด่วนขึ้น มีท่านอาจารย์บวรศักดิ์เป็นประธานนะครับ หลังจากนั้นต่อมาวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2561 ได้มีการแต่งตั้งอนุกรรมการจัดทำร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้น มีท่านอาจารย์มานิตสุขสมจิตซึ่งถือได้ว่าเป็น ผู้สื่อข่าวหรือสื่อมวลชนอาวุโสเป็นประธาน แล้วก็มีผมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นฝ่ายเลขาซึ่งรับไม้ต่อมาจากท่าน ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือท่านจิรชัยมูลทองโร่ยนะครับ หลังจากที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ เป็นอนุกรรมการยกร่างกฎหมายฉบับนี้แล้ว กรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ดำเนินการจัดประชุม ทั้งสิ้น 6 ครั้ง เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม 2561 จนกระทั่งถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2561 ใช้เวลาแค่เพียงประมาณไม่ถึง 2 เดือนครับ ในการประชุม 6 ครั้งนี้ได้มีการรับฟังความคิดเห็น จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย โดยเป็นการจัดกิจกรรมออนกราวใน 4 พื้นที่ ภาคเหนือจัดที่พิษณุโลกในวันที่ 19 กันยา ภาคใต้จัดที่สงขลาในวันที่ 24 กันยา ภาคอีสานจัดที่ขอนแก่นในวันที่ 26 กันยา และกรุงเทพส่วนกลางจัดในวันที่ 27 กันยา หลังจากนั้น เมื่อได้ยกร่างกฎหมายเสร็จเรียบร้อย ก็ได้เสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เป็นครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2561 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบณเวลานั้นนะครับ แล้วก็มอบหมายให้กฤษฎีกานั้นนำเอาร่างกฎหมายนี้ไปตรวจพิจารณาดำเนินการให้ครบถ้วน เพราะว่ามีข้อสังเกตอยู่หลายประการจากที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี ต่อมาวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2563 คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ ได้ตรวจร่างกฎหมายเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ได้แจ้งให้กรมประชาสัมพันธ์ยืนยัน ว่าเห็นชอบตาม การปรับแก้ไขร่างกฎหมายหรือไม่ พร้อมทั้งให้กรมประชาสัมพันธ์นั้นทำบทวิเคราะห์ผลกระทบของการออกกฎหมาย และแผนในการจัดทำกฎหมายในลำดับรองด้วย หลังจากนั้นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 63 ใช้เวลาไปถึง 20 วันนะครับ ไม่ถึง 20 วัน กรมประชาสัมพันธ์ได้มีหนังสือตอบสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีไปว่า กรมประชาสัมพันธ์นั้นเห็นชอบ รวมทั้งได้ส่งผลการวิเคราะห์ผลกระทบของกฎหมาย และก็แผนการจัดทำกฎหมายในลำดับรองไปด้วย แต่ต่อมา ทางกฤษฎีกาและ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้มีหนังสือมาอีก2ฉบับ คือในวันที่ 23 มีนา 63 และ 29 เมษายน 63 ขอให้กรมประชาสัมพันธ์นั้นนำเรื่องกลับมาเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง แต่ให้นำเสนอในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ เพราะว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วนเป็นเจ้าภาพนะครับ พร้อมทั้งให้นำเอาบท วิเคราะห์ผลกระทบ ไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนด้วย กรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ดำเนินการตามที่ได้รับแจ้ง แล้วก็ส่งหนังสือกลับไปยังสำนักเลขาคณะรัฐมนตรี ภายในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้น ร่างกฎหมายฉบับนี้ได้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเป็นรอบที่ 2 เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2562 ในครั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบ ด้วยข้อกังวลหลายประการในขณะนั้น เป็นที่ทราบกันดีว่า รัฐบาล ในเวลานั้นเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อมวลชนในเรื่องของการทำงาน คณะรัฐมนตรีก็เลยมองว่าถ้าผลักดันกฎหมายนี้ออกไปโดยที่ไม่ได้ดูให้รอบคอบเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้หลายฝ่ายเกิดความเข้าใจผิดคิดว่ารัฐบาลจะไปควบคุมสื่อ หรือบางฝ่ายอาจจะมองว่าการปล่อยให้สื่อควบคุมกันเองเนี่ย เสมือนการที่รัฐบาลต้องการหาพวก คือเอาสื่อมวลชนมาเป็นพวก ก็มองได้หลายประการ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงมีมติขอให้ส่งร่างกฎหมายฉบับนี้ไปให้คณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้พิจารณาในรายละเอียด ก็ปรากฏว่าคณะกรรมการปสส.ได้พิจารณาเรื่องนี้ ในเวลาต่อมา จนกระทั่งพิจารณาเสร็จ ก็ได้ส่งกลับไปให้คณะรัฐมนตรีรับทราบอีกครั้งหนึ่งว่าคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนเนี่ยเขาพิจารณาแล้วเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 มีข้อสังเกตมาหลายประการด้วยกัน หลังจากนั้น คณะรัฐมนตรีโดยสำนักงานเลขาธิการ ได้ส่งเรื่องให้กรมประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2564 กรมประชาสัมพันธ์ได้นำเรื่องราวต่างๆที่เป็นข้อสังเกตของคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนมาประชุมกับคณะอนุกรรมการยกร่าง ทุกคนก็มีความเห็นว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ผ่านการพิจารณามาหลายรอบแล้ว ได้รับการดูจากท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ได้รับการดูจากท่านอาจารย์บวรศักดิ์ รวมทั้งจุดเปราะบางของร่างกฎหมายฉบับนี้ก็คือ ถ้า ดำเนินการไปตามข้อสังเกตของคณะกรรมการปสส.หรือคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนเนี่ยมันก็จะเข้าไปวนวงรอบเดิมเหมือนสมัยที่สปช.สปท.และก็สนช.ทำ ก็คือสื่อเขาไม่ยอมให้มีเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสภาวิชาชีพหรือคณะกรรมการจริยธรรมในสภาองค์กรวิชาชีพสื่อที่ตั้งขึ้นตามร่างกฎหมายฉบับนี้ ก็เลยจำเป็นต้องยืนยันกลับไปว่า กรมประชาสัมพันธ์ขอยืนยัน ในร่างกฎหมายฉบับเดิมแต่ก็ไม่ติดใจถ้าจะมีการแก้ไขในชั้นของสภาก็พร้อมจะไปชี้แจงกับผู้ที่เกี่ยวข้อง จึงกลายเป็นว่าณขณะนี้กรมประชาสัมพันธ์ได้ส่งหนังสือไปถึงสำนักงานเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วเพื่อขอให้บรรจุเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเป็นรอบที่3ทั้งหมดที่เรียนตารางเวลาและไทม์ไลน์ให้ท่านฟังก็เพื่อให้เห็นว่า ในการปฏิบัติงานของกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะเป็นฝ่ายอนุกรรมการและเลขาธิการของ คณะกรรมการที่ยกร่างกฎหมายฉบับนี้ได้เร่งรัดดำเนินการอย่างเต็มที่บนพื้นฐานของความละเอียดและก็รอบคอบ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเพื่อ ที่ประชุมทราบเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับ